สวัสดีครับ พบกับช่อง Med-Sci นะครับ วันนี้เราจะมา spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World ครับ ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ สองร้อยสี่สิบ เรื่องราวจะเป็นอย่างไร เดี๋ยวเรามารับชมกันเลย ความเดิมจากตอนที่แล้ว การแข่งขันระหว่างคู่มือสองทีมญี่ปุ่นนำโดยชิราชิ ลงเล่นคู่กับคิมิจิมะเจอกับคู่หูนายแบบอย่างบาดอก คู่กับโมเรลลงมาเจอกัน การแข่งขันในช่วงแรก เหมือนชิราชิจะสูญเสียความมั่นใจในตัวเองไป ทาเนกาจิมะเลยเข้ามาแนะนำถึงสไตล์การเล่นใหม่ให้กับชิราชิในคืนก่อนแข่ง กลายเป็นกำเนิดใหม่เทนนิสไบเบิลสตาร์เป็นเทนนิสที่รวบรวมสไตล์การเล่นของผู้เล่นทั้งหมด เจ็ด คนในโรงเรียนชิคเทนโฮจิ ไม่ว่าจะเป็น Power Tennis คลื่นถล่มปัตตภีอย่างยิน เทนนิสความเร็วสูงของเคนยะ เทนนิสที่อาศัยการควบคุมลูกอย่างแม่นยำของจิโนเซะแล้วก็เทนนิสที่ควบคุมการเคลื่อนไหวอย่างอิสระของคินทาโร่ก็อยู่ในตัวชิราชิหมดเลยทำให้การแข่งขันทีมญี่ปุ่นสามารถอัดทีมฝรั่งเศสนำไป ห้าต่อสี่ เกมในเซตที่สอง แต่แล้วมันไม่ง่ายอย่างนั้น เมื่อเจ้าโมเรลได้โชว์เทนนิสถนัดมือทั้งสองข้าง เล่นงานปั่นป่วนทีมญี่ปุ่นหัวหมุนเลยทีเดียว กลายเป็นทีมฝรั่งเศสพลิกแซงหน้าทีมญี่ปุ่นไป หกต่อห้า เกม ส่วนทางด้านคิมิจิมะก็ได้รับบาดเจ็บข้อมือสน ไม่สามารถรับลูกโจมตีหนักๆเป็นเวลานานได้ทำให้ทีมญี่ปุ่นตกอยู่ในสถานการณ์ที่ลำบากอีกครั้ง ส่วนทางด้านชิราชิก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ได้ใช้ไบเบิลสตาร์ไล่เก็บแต้มคืนกลับมา ไล่บี้ทีมฝรั่งเศสกลายเป็นเซตที่สอง หก เท่า เข้าสู่ช่วงไทรเบรกคิมิจิมะเห็นแบบนั้นถึงกับคิดอยู่ในใจว่าชิราชิคุง ตอนนี้ตัวฉันเองยังไม่เห็นสไตล์การเล่นที่แท้จริงของนายเลย แต่นายน่ะมีความแข็งแกร่งทางด้านจิตใจมากเลยนะ ไม่น่าเชื่อเลยว่านายจะอยู่แค่มอต้นเท่านั้นน่ะ ทาเนกาจิมะได้พูดออกมาว่าโนสุเกะ ณตอนนี้ความแข็งแกร่งทางจิตใจของนายได้เพิ่มขึ้นอย่างมากเลยสินะ บางทีอาจจะเหนือมากกว่านี้อีกก็ได้นะ ดูนั่นสิ ผู้เล่นฝั่งนู้นน่ะเหงื่อไหลออกมาเยอะเลย ถ้าเทียบกับโนสุเกะแล้วยังไม่ค่อยมีเหงื่อไหลออกมาสักหยด แถมยังเล่นได้อย่างเยือกเย็นอีกต่างหาก ไม่น่าเชื่อเลยว่าแค่ระยะเวลาอันสั้นสามารถเปลี่ยนสไตล์การเล่นได้อย่างรวดเร็ว มันต้องอาศัยความอดทนทุกเวลาเลยสินะ แล้วผู้บรรยายในสนามได้ประกาศว่าในที่สุดทีมญี่ปุ่นก็สามารถทำได้ ตอนนี้จะเข้าสู่ช่วงไทเบรกแล้วนะครับ บาดอกเลยเข้ามาคุยกับโมแล้วว่า เฮ้ ปารีส นั่นพ่อของนายนี่ รู้สึกว่าจะเข้ามาชมการแข่งขันของนายด้วยล่ะ แล้วภาพก็ได้ย้อนกลับไปในเรื่องราวในบ้าน อดีตของหนุ่มน้อยสุดหล่ออย่างโมแล้ว พ่อของโมแล้วได้บอกว่าวันนี้นายน่ะต้องไปหาแม่ไม่ใช่หรอไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอกเดี๋ยวฉันจะออกไปขายภาพเขียนของฉันเองขนมปังที่วางอยู่ตรงนั้นนายกินได้เลยนะฉันไปก่อนล่ะแล้วเรื่องราวได้เปิดเผยออกมาว่าเมื่อเจ็ดปีก่อนแม่ของโมเลได้ออกจากบ้านพร้อมกับน้องสาวพ่อของฉันเป็นจิตรกรเล่ร่อนแต่ฉันชอบงานเขียนของพ่อมากพวกเราอยู่ด้วยกันมาตลอดพวกเราอยู่ด้วยกันด้วยเงินจำนวนน้อยนิดแต่พ่อก็ไม่เคยบ่นสักครั้งเมื่อฉันบอกเขาว่าต้องการที่จะเล่นเทนนิสอย่างจริงจังเพื่อจะได้เป็นมือโปรเทนนิสซึ่งเป็นเส้นทางที่เราต้องการจะเดินไปพ่อก็สนับสนุนเราอย่างเต็มที่แล้วภาพก็ตัดมาที่การแข่งขันบาดอกได้เข้ามาบอกโมแล้วว่าพ่อของนายน่ะช่วงนี้เขาคงยุ่งมากๆเลยสินะกับนิทรรศการศิลปะครั้งแรกในชีวิตของเขาปารีสนายทำได้แน่โมแล้วเลยตอบบาดอกกลับไปว่าพวกเราจะต้องไม่แพ้ในแมตช์นี้อย่างแน่นอน จากนั้นการแข่งขันทั้งสองฝ่ายต่างก็บุกโจมตีอย่างไม่ลดละแต่ชิราชิดันตีพลาดซะอย่างนั้นทำให้ลูกกระเด็นไปติดเน็ตกลายเป็นทีมฝรั่งเศสออกนำไทเบรกไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์ทางคิมิจิมะก็ได้เข้ามาปลอบชิราชิว่าแค่นี้ไม่เป็นไรหรอกพวกเราแค่เก็บเกมเสิร์ฟของเราและชนะเกมของพวกมันสักเกมหนึ่งก็เพียงพอแล้วล่ะนะทางคามิวกัปตันทีมฝรั่งเศสได้ยินแบบนั้นถึงกับคิดอยู่ในใจว่าบ้าหรือเปล่ากว่าจะถึงเกมเสิร์ฟของตนเองก็อีกสี่เกมด้วยกันอย่าลืมตำแหน่งของการยืนเสิร์ฟด้วยสิพวกนายนะจากนั้นการแข่งขันคิมิจิมะได้เข้าไปรับลูกโต้จากทีมฝรั่งเศสแล้วพลาดท่าลื่นล้มลงไปแต่ลูกนั้นได้ลงคอร์ตทีมฝรั่งเศสไปกลายเป็นเกมไทเบรกทีมญี่ปุ่นหกต่อห้าโทโนะเห็นแบบนั้นเธอก็บอกว่าครั้งแรกที่ฉันได้พบกับเจ้านั่นฉันรู้สึกถูกชะตากับเจ้านั่นและฉันต้องการเจรจาต่อรองแลกเปลี่ยนกับมันเมื่อทาเนกาจิมะได้ยินแบบนั้นเลยนึกถึงบทสนทนาระหว่างตัวเขากับคิมิจิมะคิมิจิมะได้บอกทาเนกาจิมะว่าฉันน่ะต้องการ partner ที่มีสไตล์การเล่นหลากหลายหลังจากโทโนะได้ถอนตัวไปเอาคนที่ซื่อสัตย์นะฉันไม่ชอบคนที่สไตล์รุนแรงป่าเถื่อนอย่างเจ้าโทโนะน่ะจะว่าไปมีเด็กมอต้นแบบนั้นไหมล่ะชูจิทาเนกาจิมะเลยตอบกลับไปว่าฉันรู้จักนะผู้เล่นเด็กมอต้นที่นายต้องการแบบนั้นด้วยล่ะนายจะสนใจไหมล่ะหมอนั่นน่ะชื่อว่าชิราชิคุโรโนสุเกะถึงแม้ในหมู่มอต้นเจ้านั่นจะพัฒนาการได้ระดับที่ปานกลางในตอนนี้แต่ฉันเชื่อว่าถ้าเจ้านั่นค้นหาสไตล์การเล่นที่เหมาะสมกับตนเองได้เจ้านั่นจะพัฒนาได้ไกลมากเลยล่ะนะ จากนั้นการแข่งขันก็กลายเป็นทีมฝรั่งเศสขึ้นนำเจ็ดต่อหกเกมในไทเบรกพวกโฮริโอถึงกับอุทานมาว่าแย่ละสิทีมฝรั่งเศสได้ match point แล้วล่ะถ้าพวกเราไม่สามารถเก็บแต้มนี้ได้ก็จบเฮเลย ชิราชิเลยเดินเข้ามาหาคิมิจิมะแล้วบอกว่ารุ่นพี่คิมิจิมะครับยังพอขยับแขนต่อไหวอีกไหมครับทางฝั่งบาดอกได้ยินแบบนั้นถึงกับพูดออกมาว่ารู้สึกว่าหนุ่มน้อยคนนั้นจะคิดแผนการได้สินะ แล้วการแข่งขันก็ได้เริ่มขึ้นอีกทั้งสองฝ่ายก็ได้ตีโต้ลูกกันทางบาดอกได้บอกคิมิจิมะว่าขอบคุณสำหรับการแข่งขันในวันนี้ละกันนะยังไงแมตช์นี้พวกเราทีมฝรั่งเศสจะขอรับไปก่อนละกัน จากนั้นลูกก็ได้เด้งเข้าหาทางชิราชิชิราชิได้สปริงตัวโดดขึ้นตั้งท่าพร้อมที่จะหวดท่าสแมัชแล้วคิดอยู่ในใจว่าตั้งแต่ที่เราได้รับเชิญมาเข้าร่วมค่าย ยู สิบเจ็ด ตัวแทนญี่ปุ่นจิตใจของเราก็รู้สึกสับสนสินะ แล้วได้เห็นทุกๆคนได้พัฒนาก้าวกระโดดต่อไปเรื่อยๆทำให้ตัวเรานั้นต้องรีบพยายามตัวเองอย่างหนักแล้วเราก็รู้ได้ว่าตัวเรามีขีดจำกัดแต่ตอนนี้เราสามารถก้าวผ่านขีดจำกัดนั้นได้ด้วยไบเบิลสตาร์ของเราแล้วชิราชิก็ได้หวดสแมัชออกไป แต่บาดอกก็ยังเข้ามารับลูกได้ทันแล้วได้ตี drop shot เบาๆไปที่หน้าเน็ตชิราชิเห็นแบบนั้นรู้สึกตกใจเป็นอย่างมากแย่ละถ้าตีไปยังบริเวณนั้นเราไม่มีทางรับลูกได้แน่คิมิจิมะเลยทุ่มสุดตัวไปรับลูกนั้นแล้วบอกว่าทีมญี่ปุ่นอย่างเราจะต้องไม่แพ้ในแมตช์นี้อย่างเด็ดขาดแล้วลูกก็ได้เด้งไปที่ขอบเน็ตเบาๆชิราชิเลยตะโกนบอกว่าข้ามไปสิข้ามไปสิแต่ลูกนั้นก็ไม่ข้ามเน็ตกลายเป็นทีมฝรั่งเศสเป็นเกม set won by ทีมฝรั่งเศสเอาชนะไปได้และผู้บรรยายในสนามก็ได้ประกาศว่าเอาละครับกลับกลายเป็นว่าคู่มือสองทีมฝรั่งเศสนำโดยบาดอกคู่กับโมเลลเป็นฝ่ายชนะไปนะครับแล้วการแข่งขันของทีมญี่ปุ่นคู่ต่อไปจะเป็นอย่างไรแล้วจะสามารถเก็บแต้มคืนได้จากทีมฝรั่งเศสหรือไม่ติดตามได้ในตอนหน้านะครับก็จบไปแล้วนะครับสำหรับ spoil ปริ้นออฟเทนนิสภาค World Cup ตอนที่ เจ็ดสิบเอ็ด หรือจะตรงกับมังงะในตอนที่ สองร้อยสี่สิบ ก็ขออภัยอย่างยิ่งนะครับที่แอดลงคลิปช้าไปหน่อยนะครับพอดีตัดต่อคลิปช้าแล้วก็ติดธุระนิดหน่อยนะครับพอดีช่วงนี้แอดก็มีงานเข้ามาเล็กน้อยนะครับก็เลยทำให้การตัดต่อคลิปหรือการลงคลิปอาจจะช้าไปนิดนึงนะครับก็ขออภัยอย่างยิ่งเลยนะครับเดี๋ยวแอดจะพยายามทำคลิปออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้นะครับอ่ะและทีนี้ก็ถ้าใครต้องการให้แอดทำข้อมูลเกี่ยวกับอะไรเรื่องอะไรหรือว่าเกี่ยวกับการ์ตูนเรื่องอะไรก็ คอมเมนต์ทางด้านล่างนี้ได้เลยนะครับ หรือจะมาพูดคุยกันก็ได้นะครับ เดี๋ยวแอดจะพยายามตอบให้ครบทุกคอมเมนต์เลยนะครับอ่ะแล้วก็อย่าลืมนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดหน่อยนะครับ ตอนนี้นะครับแอดได้ทำเพจใหม่ขึ้นมานะครับ เป็นเพจชื่อว่า Med-Sci Manga and Shop นะครับ เป็นเพจที่เกี่ยวกับข้อมูลตัวละครการ์ตูนต่างๆครับ คือแอดจะตั้งใจทำแบบนั้นไปเลยเนาะ ก็จะได้กระจายข้อมูลไปใน Facebook ด้วยเงี้ย อ่ะ ก็ฝากพวกเรานะครับ กดถูกใจเพจหน่อยนะครับ ก็เพิ่งเปิดไปเมื่อวานนะครับ อาจจะมีข้อมูลไม่ค่อยเยอะนะครับ มีแค่รูปภาพนิดหน่อยนะครับ ก็ฝากพวกเราหน่อยนะครับ เดี๋ยวแอดจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description ตรงนี้นะครับ ผมก็ฝากพวกเราหน่อยนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาอ่านคอมเมนต์จากคลิปที่แล้วที่แอดได้ทำคลิปเกี่ยวกับรวมท่าไม้ตายของเอดิเซนเรียวมะจนถึงภาค World Cup เลยนะครับ อ่าเริ่มที่คอมเมนต์เลยนะครับ บอกว่าคลิปต่อไปอยากให้รวบรวมแอปหรือในเว็บช่องทางการ ดูแบบถูกลิขสิทธิ์ อ๋อหมายถึงดู Prince of Tennis แบบถูกลิขสิทธิ์ใช่ไหมครับ ถ้าแอดจะไม่ผิดนะครับ ก็จะมี สอง ช่องทางนะครับ ไม่ว่ามีหลายช่องทางไหมแต่แอดจำหลักๆ คือจะมี สอง ช่องทางนะครับ ก็จะมีอย่างเช่นแอป เอ ไอ เอส Play นะครับ ก็จะมีรวบรวม Prince of Tennis โอ้โห เกือบทุกภาคเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นภาคแรกนะครับ ก็คือมีตั้งแต่ตอนที่ หนึ่ง ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด นะครับ ก็จะแบ่งเป็นหลายซีซั่นเนาะ ก็มีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนนะครับ แล้วก็จะมีอย่างภาค โอ วี เอ เนี้ย การแข่งขันระดับทั่วประเทศก็จะมีทั้งหมด สามสิบสี่ ตอนด้วยกัน แล้วจะมีภาค ยู สิบเจ็ด อีก สิบสาม ตอนนะครับ แล้วก็จะแยกย่อยไปด้วยเนาะ ก็เข้าไปดูใน เอ เอส Play นะครับ แต่แอดจำไม่ผิดนะครับว่า เอ เอส Play น่าจะไม่มี The Movie นะครับ The Movie จะไม่มีนะครับ ก็แนะนำให้ อยากดู The Movie ของ Prince of Tennis อย่างเงี้ย ให้มาดูในแอป Bilibili นะครับผม แอป Bilibili นี่ก็จะมีการรวบรวม The Movie ของ Prince of Tennis นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูได้เลยนะครับ ผมก็หนักๆจะเป็น สอง แอปนี้นะครับ ก็เข้าไปรับชมกันได้เลยนะครับ อ่าต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ที่จะบอกว่าคิริฮาระก็เหมือนจะโผล่ร่างอวตารมาแป๊บๆหรือเปล่า อ๋อ ก็ถ้าดูจากสภาพนะครับ เหมือนแอดดูแล้วนะครับ เหมือนจะไม่มีนะครับ แต่ก็คล้ายๆอยู่นะครับ ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเนาะ แต่ถ้าดูจาก The Movie ล่าสุดครับ ลิกไคพระเฮียวเทนะครับ ก็คิริฮาระก็ไม่ได้งัดร่างอวตารออกมาครับ จะเป็นแอนเจิลคิริฮาระนะครับ คือคิริฮาระจะควบคุมอารมณ์ความโกรธได้ แล้วก็จะมีออร่าสีขาวตรงคิริฮาระด้วย อ่าก็ดูตรงแววตานะครับ เห็นไหม ก็จะมีแววตาที่เหมือนจะไม่ใช่ออร่าสีแดงเป็น devil ละ อ่า แอดคิดว่าไม่น่ามีนะครับ ผมก็ถ้าดูจาก The Movie ล่าสุดนะครับ เหมือนจะไม่มีนะครับ อ่า อันนี้ก็ต้องดูกันอีกทีนะครับผม อ่า แล้วก็บอกว่าอยากให้จัดอันดับน้ำคั้นอินุอิกับเลนจิดูครับ ว่าจะฮาดี อ๋อ โอเคครับผมได้เลยครับ เดี๋ยวแอดจัดให้เลยครับผม เดี๋ยวจัดอันดับน้ำคั้นอินุอิที่พาทัวร์นรกรุนแรงที่สุดในแต่ละตอนกันนะครับ อ่า โอเค เดี๋ยวแอดจัดให้เลยครับ อ่า ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ที่สามบอกว่า ถ้าที่ชอบก็คือไดซี เห็นครั้งแรกคิดว่าของจริงน่าจะตีได้ อ๋อ หมายถึงท่าไดซีที่แอดพูดถึงในคลิปที่แล้วเนาะ ที่เป็นการตีไซโค้งแล้วลูกเลียดไปกับพื้นใช่ไหมครับ อ๋อ ถ้าเป็นอย่างนี้ครับโลกแห่งความเป็นจริงตีได้นะครับผมก็เป็นท่าที่ไม่เวอร์อลังการครับคือสามารถที่จะปั่นลูกสปินหมุนไปอย่างเงี้ยเออทำได้นะครับถ้าคนคนนั้นครับสามารถควบคุมทิศทางลูกได้ดีอ่าก็แปลว่าก็สามารถตีแบบนี้ได้เหมือนกันเนาะเอออันนี้ก็จะสามารถทำได้นะครับอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่สี่บอกว่าเราอยากรู้นะคะช่วยบอกหน่อยนะคะว่า The Prince of Tennis ที่เป็นอนิเมะมีทั้งหมดกี่ อี พี กี่ภาคหรอคะอ๋ออันนี้ก็แอดก็ทำคลิปสรุปออกมาแล้วนะครับผมก็สามารถย้อนไปดูได้นะครับอ่ะเดี๋ยวแอดตอบอีกรอบแล้วกันเนาะก็จะมีทั้งหมด หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปด ตอนครับถ้าเป็นภาคแรกนะครับแล้วก็จะมีภาค โอ วี เอ สามสิบสี่ ตอนแล้วก็จะเป็น ยู สิบเจ็ด อีก สิบสาม ตอนแล้วจะมี ยู สิบเจ็ด แยกย่อยไปอีกนะครับก็ไปดูใน เอ ไอ เอส Play ได้เลยนะก็จะมี The Movie ด้วยอ่ะ The Movie ทั้งหมด สาม The Movie ด้วยกันแล้วก็มาดูภาค โอ วี เอ ปัจ Genius นะครับก็จะเป็นอนิเมะที่ออกมาล่าสุดโหไม่ล่าสุดแล้วล่ะเป็น สิบ ปีละและทีนี้เราก็ต้องรออนิเมะ World Cup นะครับก็ปีนี้แหละครับแต่ไม่รู้ว่าจะมีกำหนดการฉายตอนไหนเนาะเดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตนะครับเดี๋ยวแอดจะประกาศให้พวกเราฟังนะครับว่าเป็นยังไงนะครับโอเคจะประมาณนี้นะครับผมอ่าต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์ที่บอกว่าขอรวมท่าฟูจิครับอ๋อได้เลยครับผมก็ท่าหนักๆครับฟูจิจะมี triple counter โต้กลับเนาะ original จะมีทั้งหมดสาม triple counter นะครับก็จะมีท่าพิฆาตหมีสีน้ำตาลหรือท่าทุ่มหมีสีน้ำตาลก็ได้ก็แล้วแต่การอ่านเนาะก็จะมีนางแอ่นหวนกลับอ่าหรือจะเป็นนางแอ่นทลาลมเงี้ยก็มีหลายชื่อนะครับแล้วแต่การอ่านนะครับอันนี้ไม่ซีเรียสเนาะแล้วจะมีท่าปลาวาฬเผือกเนาะอันนี้จะเป็น original อ่าแล้วจะมีลูกเสิร์ฟล่องหนด้วยอ่าก็ถ้าประมาณนี้เนาะแล้วก็จะพัฒนากลายเป็นฟินิกซ์ทาราลมอ่าแล้วจะเป็นท่าโค่นกิเรนแล้วก็มังกรขาวแล้วจะมีท่าตบแมลงเม่าอีกอ่าจะเป็นหลักๆจะตามนี้นะครับในเนื้อเรื่องถึงภาค โอ วี เอ นะครับแล้วก็จะมีภาค World Cup เนาะจะมีทั้งหมดสองท่าด้วยกันก็จะมีเทนนิส speed อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับก็จะเป็นฟูจิเคลื่อนที่อย่างรวดเร็วเลยอ่าแล้วก็จะมีท่าพายุดอกฟูบุกิสีครามนั่นเองที่ใช้ในแมตช์เจอกับทีมเยอรมันนะครับอ่าก็จะคร่าวๆประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวแอดจะทำคลิปออกมาอีกทีนะครับโอเคครับผมได้เลยครับอ่าแล้วต่อมานะครับเป็นคอมเมนต์สุดท้ายแล้วกันเนาะบอกว่าเอดิสันเรียวมากับเทสกะใครเก่งกว่ากันครับโอ้โหอันนี้ก็ถ้าตามเนื้อเรื่องนะครับก็ตัวเอกแล้วกันเนาะเป็นเอดิสันเรียวมะแต่ถ้าตอนนี้นะครับเปรียบเทียบแล้วนะครับแอดคิดว่าความสามารถของเทสกะนี่โอ้โหในรอบรองชนะเลิศนี่แบบโอ้โหมันสุดโกงจริงๆนะครับไม่ว่าจะเป็น Ultimate Zone นะครับที่สามารถดึงดูดลูกเข้าหาตัวเองหรือไม่ก็สะท้อนลูกออกไปนอกคอร์ตเนี้ยก็สามารถทำได้แถมยังมีสภาวะไร้ที่ตีอีกต่างหากโอ้โหนี่แบบมันไม่ไหวจริงๆเนาะ แล้วถ้าเทสกะมีร่างอวตารอีกก็อันนี้ยกให้พี่แกไปเลยครับ คือพี่แกนี่โคตรแข็งแกร่งเลยนะครับ แต่ว่าเทสกะไม่มีโอเคก็ถ้าเปรียบเทียบกับเรียวมะนะครับ มีร่างอวตารอย่างซามูไรอย่างนี้ที่แข่งในรอบรองชนะเลิศเจอกับปรินซ์อย่างเงี้ยอ่าแล้วจะมีท่า Destruction ที่ฝึกฝนมาด้วยตัวเองอีกอ่าอันนี้ก็เป็นไปตามนี้เลยเนาะแอดคิดว่าตอนนี้ยังเปรียบเทียบอะไรไม่ได้นะครับ ต้องดูในรอบชิงก่อนนะว่าเอดิสันเรียวมะจะโชว์ความสามารถพิเศษอะไรออกมาอีกเนาะ นอกจากถ้าสภาวะไร้ตัวตนหรือร่างอวตารเนี่ยอาจจะต้องเหนือกว่านั้นอีกอ่าจะได้เปรียบเทียบกันถูกนะครับว่าเป็นยังไงเนาะ อันนี้ก็ต้องดูตามเนื้อเรื่องในรอบชิงต่อไปนะครับ ส่วนสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ